สวัสดีครับ ผมนายวัฒนาพงศ์มณวุฒิ ผู่เจ๊กเหลี่ยมประธานมูลนิธิตระกูลผู่สมัยที่ สามสิบสอง ขอสรุปผลงานของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสมัยที่ สามสิบสอง พอสังเขปดังนี้นะครับ เราได้ดำเนินการเปลี่ยนชื่อมูลนิธิผู่ตีเต้าเสเป็นมูลนิธิตระกูลผู่และได้จดทะเบียนแก้ไขข้อบังคับเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกันนี้เราได้ออกแบบโลโก้อันใหม่ให้กับมูลนิธิที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ในช่วงดังกล่าวได้มีสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า มูลนิธิได้จัดถุงยังชีพเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยมีประชาชนเข้ามารับถุงยังชีพณมูลนิธิของเราจำนวนถึง ห้าร้อย ท่าน และเราได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไหหลำและพี่น้องตระกูลผู่ของเราที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วม มูลนิธิยังได้จัดโครงการงานสานสัมพันธ์ เยี่ยมญาติพี่น้องตระกูลผู่ในต่างจังหวัดโดยเราได้ไปที่จังหวัดระยอง และได้มีโครงการเยี่ยมพี่น้องตระกูลผู่อาวุโส ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพ อาคารของมูลนิธิหลังนี้ได้ผ่านการใช้งานมา หกสิบ กว่าปีทำให้เกิดหลังคารั่วน้ำท่วม เราได้เปลี่ยนหลังคาของมูลนิธิโดย พี่น้องของเราได้ร่วมบริจาค และมูลนิธิได้จัดงานแสดงความยินดีให้กับคุณมานะผลภู่สมบุญที่ได้รับตำแหน่งนายกสมาคมไหหลำแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติอย่างยิ่งสำหรับชาวไหหลำและตระกูลผู่ เราได้เชิญสินแสมาดูภูมิทัศน์มาดูฮวงจุ้ยที่ตั้งของมูลนิธิ ซึ่งท่านได้บอกว่า ฮวงจุ้ยของมูลนิธิตั้งอยู่ในจุดที่ดีมาก ขอให้ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆข้าง และในอนาคตหากจะมีการสร้างอาคารหลังใหม่แทนหลังเดิม ก็ขอให้สร้างที่จุดเดิม มูลนิธิยังได้พิมพ์หนังสือเอาจิมไหหลำพ้นทะเล ได้ญาติพี่น้องตระกูลผู่แจกจ่ายไปยังสมาคมหรือมูลนิธิตระกูลผู่ทั่วโลก และยังมอบให้กับองค์กรจีนในประเทศไทยอีกด้วย การบริหารมูลนิธิตระกูลผู่ในช่วงที่ผมเข้ามาบริหารนั้นต้องขอขอบคุณ พี่น้องตระกูลผู่และกรรมการทุกท่าน ที่ได้ร่วม กันบริหารและให้ความร่วมมือกับมูลนิธิตระกูลผู่เป็นอย่างดี ก็ขอฝากมูลนิธิของเรา ให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ ช่วยกันรักษาไว้ให้กับลูกหลานของเราในอนาคต และโดยเฉพาะพี่น้องชาวไหหลำที่มาร่วมงานในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนแซ่หนึ่งแซ่ใด เราก็เป็นคนชาวไหหลำด้วยกัน เราต้องผนึกกำลังกันเพื่อสร้างความสามัคคี และให้ความช่วยเหลือมูลนิธิหรือสมาคมในตระกูลแซ่ต่างๆของเราให้เป็นปึกแผ่นเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมนายมานะผลผู้สมบูรณ์
อยากให้คุณมานะผลได้พูดถึงความเป็นประธานมูลนิธิผู่ตี้โต๊ะเสครับ
ผมก็เริ่มเข้ามาในมูลนิธิผู่ตี้โตเสหรือชื่อหลังก็เป็นมูลนิธิตระกูลผู่ผมก็ได้เข้ามาโดยที่ไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าการเข้ามาเนี่ยคือคือผมอาสาเข้ามาทำงานเข้ามาช่วยงานของมูลนิธิพอตอนเข้ามาเนี่ยองค์กรมูลนิธิตระกูลผู่เนี่ยก็มีความแตกต่างจากองค์กรต่างๆที่ผมได้ทำมาสิ่งที่หนึ่งเลยก็คือต้องอาศัยการประสานงานความที่เราต้องเข้ากับคนได้ทุกคนเราต้องดึงคนทั้งหมดเนี่ยที่คนแซ่ผู่เนี่ยเข้ามาร่วมงานที่มูลนิธิให้ได้จะมีหนักนิดเบาหน่อยอะไรยังไงก็ลืมๆซะเราคิดว่าเรามาทำเพื่อประโยชน์ดึงในสิ่งที่ดีของแต่ละคนเนี่ยมาทำประโยชน์ให้กับมูลนิธิของเรานะครับแล้วก็สิ่งที่อาจจะไม่ดีหรือยังไงนะก็พยายาม ไม่ให้เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้เขามีปัญหากันในการทำงานที่มูลนิธินะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้ปฏิบัติแล้วก็ใช้แนวทางในการพัฒนาตรงนั้นก็คือการเข้าถึงคนการที่วางตัวเรานะครับบางคนก็ว่าผมว่าผมเป็นประธานมูลนิธิแต่ไม่วางตัวเป็นประธานเลยง่ายๆอะไรก็ง่ายหมดอะไรหมดเพราะว่าผมคิดว่านิธิตระกูลผู่เนี่ยผมมาเป็นประธานมูลนิธิเนี่ยก็คือเหมือนกับเราเป็นครอบครัวเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็ต้องมีความง่ายกับทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวของเราถ้าเราไปใส่หมวกใส่หัวโขนไปเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาและไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้มูลนิธิเจริญก้าวหน้าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ แนวทางที่ทำงานให้กับมูลนิธิตระกูลผู่ครับ
ตระกูลผู่น่าจะเป็นตระกูลหนึ่งที่เดินทางสู่ global อยากอยากรู้เทคนิคตรงนี้นะครับ
ตระกูลผู่เนี่ยที่ไปสู่สากลได้เนี่ยก็ต้องกล่าวถึงอดีตประธานของเราสองท่านท่านได้วางรากฐานไว้ในการที่ไปร่วม ตระกูลผู่สากลนะครับซึ่งก็เป็นชาวจีนพ้นทะเลที่อยู่ในเอเชีย แล้วก็กลับไปร่วมประชุมที่ไหหลำไหเข้านะครับของท่านนี้ท่านก็ได้เป็นประธานมาก่อนแล้วนะครับก็คือคุณมีซวงนะครับแล้วก็คุณอาลีผู้สมบูรณ์ก็คือผู่จี้เบ้งก็คือเป็นพ่อผมเองแล้วท่านก็ได้ทำกิจกรรมแล้วก็วางรากฐานตรงนี้ไว้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันกันแล้วก็การที่จะแข่งกันอะไรกัน แต่ของผมเนี่ยเข้าไปในลักษณะที่หลายๆประเทศมาขอมาชวนขอให้ผมได้เป็นเพราะว่าสิ่งที่ผมเข้าไปร่วมกับเขาแล้วผมไปทำงานเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่ไหวอะผมเหนื่อยไม่อยากทำแล้วเขาก็บอกช่วยทำหน่อยผมก็โอเคเอาถ้าช่วยทำก็ช่วยนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้ผลประโยชน์จากอดีตประธานที่ท่านทำไว้นะครับมี สิ่งที่ดีๆทิ้งเอาไว้ให้ผมนะครับแล้วผมก็สานต่อไปร่วมงานกับเขา นะครับในทุกๆครั้งที่ไปก็ติดตาม คุณพ่อไปก็คือคุณอาลีติดตามไปเลยไปเขาก็รู้จักพูดคุยกันอะไรกันเขาก็เห็นเราพูดคุยดีอะไรดีแล้วก็เรามีความคิดดีอะไรดีอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเอ๊ะถึงคิวแล้วก็น่าจะเป็นของเรามั่งนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็สร้างความสัมพันธ์กับเขาพอเขามีงานอะไรเราก็ไปนะครับพอเรามีงานเราก็เชิญเข้ามาทุกคนพร้อมใจกันที่จะมาถ้าประเทศไทยมีงานนะครับเราก็ได้รับรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เรามีใจให้กับเขาเนี่ยเขาก็มีใจให้กับเราไม่มีคำว่าใส่หัวโขนใส่กันอะไรกันเพราะเราถือว่า เราเป็นพี่น้อง ตระกูลเดียวกันมาจากเชื้อสายเดียวกันก็คือตระกูลผู่นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ ผมสำนึกไว้แล้วก็คิดไว้อยู่เสมอว่าถ้าเราอยู่ที่ตระกูลผู่แล้วเนี่ยทุกคนก็คือพี่น้องกันหนักนิดเบาหน่อยก็เคลียร์กันพูดกันให้เข้าใจนะครับ